สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนวันพฤหัสบดีเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ทุกคนทุกคนแยกแต่ละรอบเนาะค่ะ ทุกคนแยกแต่ละหน่อยนะคะ แต่ถ้าท่านไม่ชอบก็ ให้ท่านรอดูมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวใจท้ายๆคลิปใจจะบอกวิธีการสังเกตหน่อยนะคะว่าสังเกตยังไงเนาะพี่น้อง ทุกคนเรามาดูวันที่ สิบแปด ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ สิบแปด นะคะใจให้เด่นเฉพาะกิจ เก้า และ แปด มา แปด หก หนึ่ง หก เจ็ด ค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะทุกคนเด่นแยกหลุด เก้า แปด หลุดนะคะ ทุกคน หก หนึ่ง มา หก เจ็ด มาวันนี้มาคู่ตัวเจาะนะคะ ทุกคนคู่ตัวเจาะมัดรวม หก เจ็ด เจ็ด หก พี่น้อง หน่วยกาชาดใจให้สามและสองมาตรงๆพี่น้องสามและสองมาน้อยเดียวอีกต่างหากนะคะทุกคน มาหนึ่ง สอง สาม เก้า ศูนย์นะคะทุกคนค่ะ สามกับสองมานะคะมัดรวมมาสาม เลขเด่นประจำวันมาเก้านะคะทุกคนวันนี้ก็เก้าก็ไหลบ้างนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าเลขสี่หลุดนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวัน พิเศษนะคะใจให้ สี่และสามหลุดนะคะทุกคนมาสอง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เด่นแยกหลุดนะคะทุกคนมัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันมาเก้า สองเด้งเข้าคู่เจ็ด เก้า เก้า เจ็ดค่ะทุกคน น้อยปกติใจให้หนึ่งและศูนย์หลุดพี่น้องมาสี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สามนะคะพี่น้องมาเก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด สาม สาม เจ็ดนะคะทุกคนมาคู่ตัวเจาะของมัดรวมอีกหนึ่งรอบนะคะก็คือ สาม เจ็ด เจ็ด สามเมื่อนี้คู่ตัวเจาะมัดรวมมาสองเด้งนะคะทุกคนหก เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด สาม สาม เจ็ด เนาะค่ะทุกคน วี ไอ พี ใจให้ห้าและสี่มา แปด ศูนย์ สาม สาม ห้านะคะเข้าคู่ตัวเจาะอีกครั้งนะคะทุกคนค่ะ สาม ห้า ห้า สามเมื่อนี้คู่ตัวเจาะมัดรวมมาสามคู่นะคะทุกคนหก เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด สาม สาม เจ็ด สาม ห้า ห้า สามค่ะพี่น้องค่ะก็ ถือว่าวันนี้มัดรวมก็สามไหลนะคะทุกคนหกมาหน่อยเดียว เฉพาะหน่อยเฉพาะกิจเนาะค่ะ เอาเอามาลุ้นต่อพี่น้องสถิติก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกคน มักก็ตามได้บ่มักก็ให้ผ่านพี่น้องค่ะ สำหรับวันที่สิบเก้านะคะจะเอาผลการออกรางวัลวันที่สิบแปดมาคำนวณให้ท่านได้รับชมสี่ตัวบนนอยปกติหนึ่ง สี่ เก้า เจ็ดนอยพิเศษสาม สอง เก้า เจ็ดนอย วี ไอ พี สอง แปด ศูนย์ สามเอามาบวกกันพี่น้องหนึ่งบวกสี่บวกเก้าบวกเจ็ดบวกสามบวกสองบวกเก้าบวกเจ็ดบวกสองบวกแปดบวกสาม ได้ห้าสิบห้า คู่ผลรวมวันนี้ได้ห้าสิบห้าตรงกับเลขเบิ้ลประจำวันพี่น้องห้าห้านะคะห้าห้าลบหนึ่งเหลือห้าสี่บวกหนึ่งได้ห้าสิบหกนะคะทุกคนห้าสี่คือผลลบห้าหกคือผลบวกนะคะ ที่ใจจะมาหาความน่าจะเป็นสองตัวบนล่างให้ท่านได้รับชมนะคะ วันนี้ก็ใครอยากได้สามตัวนะคะทุกคนก็ห้าสี่หนึ่งถึงห้าสี่เก้า ห้าห้าหนึ่งถึงห้าห้าเก้า ห้าหกหนึ่งถึงห้าหกเก้านะคะ เดี๋ยวใจดูก่อนเนาะพี่น้องว่า วันนี้สามตัวเมื่อวานสามตัวเข้าไหมสามตัวหลุดพี่น้องเมื่อวานนี้หลุดมีจัดบ่เขาจักตูพี่น้องค่ะบ่เขาจักน้อยนะคะทุกคนมาดูกันค่ะทุกคน มาดูสองตัวกันค่ะ อ่า ใจจะจับสองตัวนะคะสี่ห้าหกสี่มาจากไหนนะคะก็คือตัวท้ายสี่ห้าหก สี่หนึ่งถึงสี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหนึ่งถึงห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่งถึงหกเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก เจ็ด หกแปด หกเก้านะคะทุกท่าน สี่หนึ่งถึงสี่เก้าใจมักสี่สอง สี่สาม สี่แปด สี่เก้านะคะห้าหนึ่งถึงห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าแปด นะคะห้าสี่ ห้าห้า ห้าหกนะคะทุกคนค่ะแล้วจะมักเด้อพี่น้องเด้อหกหนึ่งถึงหกเก้า หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หกหก หกแปด หกเก้านะคะทุกท่าน ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะมาดูตัวเด่นกันค่อยดูตัวเจาะนะคะว่าท่านจะชอบไหมนะคะเด่นเฉพาะกิจนะคะอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ เด่นกาชาติห้าและสี่ พิเศษเจ็ดและหก ปกติเก้าและแปด วี ไอ พี ศูนย์และเก้าค่ะทุกท่านมาดูตัวเจาะไปพร้อมๆกันค่ะ หน่วยเฉพาะกิจนะคะทุกคนอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ตัวเจาะสี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่งนะคะทุกคนค่ะส่วนศูนย์คู่ด้านบนไม่มี ศูนย์ประจำวันพฤหัสบดีนะคะทุกคนฟังอีกครั้งนะคะพี่น้องคะ มีอะไรบ้างนะคะทุกคน ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ อีกครั้งนะคะศูนย์นี้สามารถใช้ได้ทั้งวันก็คือ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ค่ะทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะกาชาดห้าและสี่ สี่ สี่ ห้า สี่ หก สี่ สี่ ห้า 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 หก ห้า พิเศษเจ็ดและหก สี่ หก ห้า หก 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 สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด นะคะปกติเก้าและแปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า นะคะ วี ไอ พี ศูนย์และเก้าคู่ด้านบนเก้าจะมี สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า นะคะทุกคน ก็ศูนย์ประจำวันก็เหมือนเดิมนะคะทุกคน ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ อีกครั้งค่ะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ รวมกับเลขศูนย์เบิ้ลเลขมัดรวมด้วยนะคะทุกคนค่ะก็ศูนย์ใช้ด้วยกันทั้งวันนะคะทุกคน ทีนี้นะคะมัดรวมทุกรอบทุกหน่อยประจำวันที่ สิบเก้าอยู่ที่เลขศูนย์และเลขหกเนาะพี่น้องเหมือนเดิมนะคะทุกคนเลขศูนย์ก็ใจจะไม่พูดฟังให้ฟังอีกครั้งนะคะเพราะว่าใจพูดสี่รอบแล้วนะคะทุกคนส่วนคู่ตัวเจาะด้านบนมีทั้งหมดสามคู่มีสี่ หก ห้า หก หก หกนะคะทุกท่านเป็นจังใดแน่เนาะพี่น้องมีคู่ใดมากบ่เนาะค่ะ ใจขออนุญาตเขียนวันที่นะคะทุกท่านคะถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบคู่ด้านบนให้ท่านจับเหรียญแยกใส่มัดรวมนะคะเดี๋ยวไทยเจทำให้ดูหนึ่งนอยนอยต่อไป เอฟ ซี ทำเองนะคะเช่น เด่นเฉพาะกิจหนึ่งและศูนย์มัดรวมศูนย์และหกเป็น หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่งนะคะศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หก หก ศูนย์อย่างนี้เป็นต้นเนาะค่ะพี่น้องแล้วแต่ความมักความชอบเนาะค่ะทุกคนค่ะ ทีนี้นะคะ เลขเด่นประจำวัน พฤหัสบดีอยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า สำหรับห้ากับศูนย์นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน เรามาสังเกตนอยกันนะคะทุกคนค่ะ เอฟ ซี เริ่มสังเกตตั้งแต่นอยแรกนอยสองนอยสามเลยนะคะนอยเฉพาะกิจนะคะทุกคนถ้าเด่นแยกหลุดนะคะ นอยกาชาดนอยพิเศษถ้าเด่นแยกหลุดให้ เอฟ ซี ดูว่าเลขมัดรวมหรือว่าเลขเด่นประจำวันไหลนะคะทุกท่านตัวไหนไหลให้ท่านตามตัวนั้นนะคะถามว่านอยปกติและนอย วี ไอ พี มีสิทธิ์เข้าไหมมีสิทธิ์เข้าเหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าสิทธิ์หลุดนั้นจะมากกว่าสิทธิ์เข้าพี่น้องถ้าสมมุติว่าเริ่มต้นไม่ดีแล้ว นอยต่อไปก็เข้ายากนะคะทุกท่านค่ะก็ เอฟ ซี ก็พิจารณาดูดีๆนะคะทุกคนชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะทุกคนค่ะ แล้วแต่มักเนาะพี่น้อง ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮานอยนะคะวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคโชคปันหมานกันสุขุสุคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ